ปัจจุบันนับเป็นเรื่องที่ดีที่คนไทยนิยมใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น เห็นได้จากพฤติกรรมการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Facebook Twitter นอกจากนี้เว็บไซต์ YouTube ก็ได้รับความนิยมไม่น้อย เพราะมันสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอต่างๆ ทั้งของไทยและต่างประเทศได้โดยไม่มีการปิดกั้น เมื่อไม่มีการปิดกั้นสิ่งที่ตามมาคือ และคนไทยอีกหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นบนคลิปวิดีโอต่างประเทศด้วยเนื้อหาที่ไร้สาระ จนมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งแสดงความไม่พอใจบนเว็บไซต์ชื่อดังอย่างพันทิป พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คนไทยถูกมองจากชาวต่างชาติว่าคนไทยไร้มารยาททางสากล มาดูกันว่าคนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
มันทำให้เราไม่ได้ดูคลิปที่แบบบางอันเราก็อยากดูแล้วก็แบบพอเราคลิกเข้าไปแล้วมันก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ดูในประเทศของคุณอะไรแบบเนี้ย
ก็เฉยๆไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ก็จะรู้สึกว่าเออฮาดีขำชอบแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์ที่แรงหน่อยแบบ ภาษาที่ใช้หยาบหน่อยก็ อาจจะแบบรับไม่ได้ค่ะ
ก็รู้สึกว่า บางทีก็เป็นภาพลักษณ์ของประเทศก็คือว่า อยากให้แสดงความคิดเห็นกันในเชิงบวกมากกว่า
ก็รู้สึกไม่ดีอ่ะเพราะเหมือนแบบมันทำให้ประเทศชาติดูตกต่ำดูแบบเป็นประเทศที่แบบไร้การศึกษาอะไรเงี้ย
คุณรู้แล้วใช่ไหม คนไทยขาดอะไร